ภายในบ้านใหญ่หลังงามเป็นบ้านของเศรษฐีผู้ร่ำรวย เขามีภรรยาอยู่3คน ซึ่งภรรยาทั้ง3ก็เป็นภรรยาที่เขาเพิ่งไปสู่ขอมาจากครอบครัวที่มีฐานะต่างกัน ภรรยาคนแรกเป็นภรรยาที่เศรษฐียกย่องให้เป็นภรรยาเอก ซึ่งภรรยาคนนี้เป็นบุตรสาวของเศรษฐีซึ่งมีฐานะที่เท่าเทียมกับตน ภรรยาคนที่สองเขายกย่องให้เป็นภรรยารอง ซึ่งภรรยาคนนี้เป็นบุตรสาวของพ่อค้า และภรรยาคนที่สามเศรษฐีให้เป็นภรรยาน้อย ซึ่งภรรยาคนนี้เป็นบุตรสาวของชาวนา ถึงแม้จะมีภรรยาถึง3คน แต่เศรษฐีก็ยังไม่ใคร่คิดที่จะยกให้ภรรยาคนใดเป็นนายหญิงดูแลทรัพย์สมบัติ เพราะทั้ง3คนยังไม่มีลูก จะเห็นได้ว่าภรรยาคนที่3จะมีฐานะที่ด้อยกว่าภรรยาคนที่1และ2มาก นางจึงชอบเก็บตัวอยู่แต่ในเรือนของเศรษฐี หากมีงานสังคมที่จะต้องออกหน้าออกตา ก็จะยกให้เป็นหน้าที่ของภรรยาคนที่1และ2ภรรยาน้อยผู้นี้จะทำหน้าที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน หุงหาอาหาร วันหนึ่งได้มีสหายมาเยี่ยมเศรษฐีถึงที่บ้าน สหายของเศรษฐีผู้นี้ก็มีภรรยา3คนเช่นกัน แต่เขาก็ได้มีคำพูดกับเศรษฐีว่า ท่านมีภรรยาถึง3คนเช่นนี้ เหตุใดท่านไม่เลือกภรรยาคนใดคนหนึ่งเป็นนายหญิงของท่านเศรษฐีล่ะ ข้ารอให้ภรรยาของข้ามีบุตรชายให้ข้าซะก่อน หากภรรยาคนใดมีบุตรชายให้ข้าได้ก่อน ข้าจะยกให้เป็นนายหญิง ดูแลทรัพย์สินของข้า แต่ข้าไม่เห็นด้วยกับความคิดของท่านนะ เพราะข้าคิดว่าท่านควรจะแบ่งทรัพย์สมบัติและแต่งตั้งนายหญิงให้ชัดเจน ถ้าไม่ฉะนั้นแล้ว ข้าเกรงว่าจะมีปัญหาในภายหลังได้นะ แต่ข้อดีของการทำเช่นนี้ก็มีอยู่ มีอย่างไรหรือ เศรษฐีย้อนถามสหาย เพราะมันจะช่วยพิสูจน์ได้ว่า ใครเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์กับท่าน และแน่นอนว่าหน้าต่างนั้นมีหู ประตูย่อมมีช่อง คำพูดของเศรษฐีที่ได้พูดกับสหาย ได้เข้าหูของสองภรรยาเอกและรอง แต่ภรรยาน้อยนั้นมัวแต่หุงหาอาหารอยู่ในครัวจึงไม่ได้ยินอะไร ทั้งภรรยาเอกและภรรยารองต่างก็เริ่มมีความคิดทะเยอทะยาน อยากที่จะได้เป็นนายหญิงของเศรษฐี เพราะตำแหน่งนายหญิงก็คือบุคคลที่จะได้ครอบครองสมบัติทุกอย่างแทนเศรษฐี จากนั้นทั้งภรรยาเอกและภรรยารองก็ได้ไปเสาะหาหมอยาและสมุนไพรเพื่อมาช่วยให้ตนเองได้ตั้งครรภ์ และการยื้อแย่งตัวเศรษฐีผู้เป็นสามีก็เริ่มขึ้น ภรรยาทั้งสองต่างก็ต้องการให้เศรษฐีไปค้างคืนกับตนเพราะการที่จะตั้งครรภ์ได้นั้นการร่วมหลับนอนกับสามีเป็นเรื่องสำคัญที่ภรรยาทั้งสองยื้อแย่งกันหนักเพื่อให้ได้ซึ่งตัวของผู้เป็นสามีไปค้างคืนด้วย จนในบางครั้งถึงขั้นตบตีทำร้ายร่างกายกันเดือดร้อนถึงเศรษฐีต้องออกมาห้ามปราม คืนหนึ่งเศรษฐีเกิดความเบื่อหน่ายภรรยาทั้งสองคืนนี้เขาจึงมานอนค้างคืนที่ห้องของภรรยาน้อย จากนั้นอีก1 เดือนถัดมาภรรยาน้อยก็ได้มีอาการวิงเวียนศีรษะและอาเจียน เศรษฐีได้ให้หมอมาตรวจดูอาการของภรรยาน้อยก็ได้พบว่า ภรรยาน้อยได้ตั้งครรภ์แล้ว ภรรยาเอกและภรรยารองได้รู้ว่าภรรยาน้อยได้ตั้งครรภ์กับเศรษฐีพวกนางก็ยิ่งริษยากลั่นแกล้งรังแกภรรยาน้อยสารพัด ทั้งแกล้งขัดขาให้ตกบันไดแอบผสมยาแท้งลูกลงไปในอาหาร และหลอกให้ภรรยาน้อยกิน ทำคุณไสยสาปแช่งเสกตะปูเข้าท้องและอีกสารพัดวิธีมากมายจนภรรยาน้อยนั้นทนไม่ไหวแอบหนีออกจากบ้านของเศรษฐีทั้งที่ยังตั้งท้องอยู่ ภรรยาเอกและภรรยารองต่างก็ได้ทีเล่าความเท็จใส่ร้ายภรรยาน้อยว่าแอบหนีตามชายชู้ไปทั้งยังพูดอีกว่าเด็กในครรภ์ของภรรยาน้อยอาจจะเป็นลูกของชายชู้ก็ได้ เศรษฐีได้ยินคำกล่าวเท็จเหล่านั้นก็ไม่คิดที่จะตามภรรยาน้อยกลับเพราะเขาหลงคิดไปว่าภรรยาน้อยคือคนที่ไม่ซื่อสัตย์ และในเวลานี้เศรษฐีก็เหลือภรรยาเพียงแค่2 คน และการต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งนายหญิงก็ยิ่งดุเดือดมากขึ้น เพราะคู่แข่งได้ถูกตัดออกไป1 คนแล้ว เหลือเพียงภรรยาเอกและภรรยารองทั้งสองจึงต้องห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ภรรยาน้อยที่หนีออกจากบ้านไปนางก็ได้ไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับพ่อแม่ที่เป็นชาวนาและได้คลอดบุตรชายที่หน้าตาหล่อเหลาคมคายคล้ายเศรษฐีราวกับพิมพ์เดียวกัน และเมื่อวันเวลาผ่านไปแม้จะนานนับปี หลายปีการยื้อแย่งตำแหน่งนายหญิงของเศรษฐีก็ยังไม่จบสิ้น ผู้เป็นภรรยาเอกตั้งครรภ์คลอดมากี่คนก็เป็นผู้หญิง ส่วนภรรยารองนั้นก็ไม่สามารถมีลูกได้เสียที จนภรรยาทั้งสองได้คิดแผนการทำการกระทำอันน่าบัดสีขึ้น นางทั้งสองได้ไปแอบลักลอบสมสู่กับบ่าวไพร่ชายในบ้านจนตั้งครรภ์และคลอดลูกชายออกมาพร้อมกัน กับเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เศรษฐีดีใจมากเพราะเขาได้ลูกชายทั้งสองคนพร้อมกันเขาได้ตั้งใจว่าหากเป็นเช่นนี้เขาจะให้ภรรยาทั้งสองเป็นนายหญิงของบ้านและจะแบ่งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มากมายมหาศาลนี้ให้กับภรรยาทั้งสองและลูกคนละครึ่ง แต่ต้องรอให้บุตรชายของทั้งสองอายุครบบวชซะก่อน ภรรยาทั้งสองรู้สึกมีความสุขและอิ่มเอมใจมากขึ้นเพราะที่ผ่านมานางทั้งสองได้เหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้เพื่อแย่งชิงเอาตำแหน่งนายหญิง แต่ตอนนี้ตำแหน่งนายหญิงได้เป็นของนางทั้งสองอย่างแน่นอนแล้วรอแต่เพียงให้บุตรชายเติบโตขึ้นเท่านั้นเอง แต่ความลับนั้นย่อมไม่มีในโลกเมื่อวันหนึ่ง บุตรชายของภรรยาน้อยอันเกิดกับเศรษฐีซึ่งในตอนนี้นั้นได้เติบโตเป็นหนุ่มเขาได้นำข้าวสารมาส่งที่เรือนของเศรษฐี บรรดาบ่าวไพร่และคนรับใช้ต่างก็ตกตะลึงไปตามๆกันเพราะเห็นว่าหน้าตาของหนุ่มน้อยคนนี้คล้ายกับเศรษฐีราวกับพิมพ์เดียวกัน ผิดกับลูกชายของภรรยาเอกและภรรยารองซึ่งยิ่งโตขึ้นหน้าตาก็ไม่เหมือนกับเศรษฐีเลยสักนิด ลูกชายของภรรยาเอกยิ่งโตขึ้นปานดำบนใบหน้าก็ยิ่งชัดขึ้นเพราะความระยำบัดสีที่นางภรรยาเอกผู้ไปสมสู่กับบ่าวไพร่ชายที่ใบหน้ามีปานดำ ส่วนบุตรชายของภรรยารองยิ่งนับวันโตขึ้นก็ยิ่งไม่พูดเรียกก็ไม่ได้ยินเพราะความระยำบัดสีที่นางภรรยารองไปลักลอบสมสู่กับบ่าวไพร่ชายที่เป็นใบ้เพียงเพราะความริษยาและความโลภเข้าครอบงำ จึงทำให้ภรรยาทั้งสองของเศรษฐีได้กระทำการอันต่ำช้า วันหนึ่งเศรษฐีเห็นว่าบ่าวไพร่ชายในบ้านของเขาได้พากันลาออกไปหลายคนจะมีก็แต่นายใบ้และนายปานดำเพราะไอ้บ่าวสองคนนั้นมันไปไหนไม่ได้เพราะมีชนักติดหลังอยู่ กับบ่าวไพร่เพียงแค่ไม่กี่คนงานก็ล้นมือเศรษฐีจึงประกาศรับบ่าวเพิ่ม บุตรชายของภรรยาน้อยเห็นว่าเป็นการดีเพราะช่วงนี้ว่างเว้นจากการทำนาและเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกทาง เขาจึงมาสมัครเป็นบ่าวไพร่ของเศรษฐีโดยมิให้แม่รู้ เพราะภรรยาน้อยได้ปิดบังเรื่องของพ่อกับลูกชายและกำชับว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าเข้ามาในบ้านเศรษฐีเด็ดขาด เมื่อลูกชายของภรรยาน้อยมาเข้าพบเศรษฐีเพื่อขอสมัครเป็นบ่าวไพร่ทันทีที่เศรษฐีได้เห็นหน้าหนุ่มน้อยเขาก็ต้องตกใจ เพราะใบหน้าของเขาและหนุ่มคนนี้คล้ายกันยิ่งนัก แต่เศรษฐีก็ได้ข้ามเรื่องนั้นไปเพราะเขาคิดว่านี่คงจะเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ เศรษฐีรับหนุ่มน้อยคนนี้ไว้เป็นบ่าวชั่วคราวเช้ามาทำงานเย็นก็กลับบ้าน ทั้งที่ใจของเศรษฐีอยากจะให้หนุ่มน้อยคนนี้มาอยู่เสียที่บ้านนี้เลย ยิ่งนานวันเศรษฐีก็ยิ่งเอ็นดูบ่าวไพร่หนุ่มน้อยผู้นี้ เพราะว่าหนุ่มน้อยผู้นี้เป็นคนเฉลียวฉลาด หัวไว ใช้อะไรก็คล่อง อีกทั้งยังเป็นคนเรียบร้อย มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เศรษฐีจึงเรียกใช้งานหนุ่มน้อยผู้เป็นบุตรของภรรยาน้อยอยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นบ่าวคนสนิทของเศรษฐี วันหนึ่ง บุตรสาวของภรรยาเอกซึ่งตอนนี้เข้าสู่วัยสาวสะพรั่ง ได้ออกมาเดินเล่นบริเวณสระน้ำ นางเห็นดอกบัวอยู่ตรงริมตลิ่ง ชูช่อสวยงาม นางเกิดความอยากได้ จึงเอื้อมมือไปเด็ดและพลัดตกลงไปในสระน้ำ บุตรชายของภรรยาน้อยผ่านมาเห็นเข้า จึงกระโดดลงไปช่วยอุ้มขึ้นมา ภรรยาเอกเห็นดังนั้นจึงร้องโวยวายว่าบ่าวชายผู้นี้ล่วงเกินบุตรสาวของตน นางจึงสั่งโบยตีและขับไล่บุตรชายของภรรยาน้อยออกจากบ้านไป โดยไม่บอกเศรษฐีสักคำ เพราะนางไม่ค่อยจะถูกชะตากับหนุ่มน้อยคนนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อเศรษฐีกลับมาและได้รับรู้เรื่องราวดังกล่าว ก็โกรธภรรยาเอกยิ่งนัก
เหตุใดน้องต้องทำเช่นนี้ น้องก็รู้ว่าไอ้บ่าวหนุ่มคนนั้นมันเป็นบ่าวคนสนิทของพี่ น้องไล่มันไปเช่นนี้ แล้วน้องจะให้พี่เรียกใช้ใคร
มันล่วงเกินลูกสาวของเรานะเจ้าค่ะท่านพี่
ล่วงเกินที่ไหนกัน เขาเป็นคนไปช่วยลูกเรา ใครๆก็เห็น ไม่รู้ละพี่จะให้คนไปตามมันกลับมา
บ่าวไพร่คนอื่นก็มี ท่านพี่ก็เรียกใช้คนอื่นสิเจ้าคะ แล้วอีกอย่างท่านพี่ก็มีพ่อปานลูกชายที่เกิดจากน้อง เหตุใดท่านพี่ไม่ใช้สอยพ่อปานลูกชายของเรา ให้ติดตามท่านพี่เหรอเจ้าคะ
อ๋อ ก็ดีเหมือนกันที่น้องพูดเรื่องนี้ พี่ก็อยากจะบอกนะ ว่าถ้าอยู่ว่างเนี่ยก็ช่วยอบรมสั่งสอนพ่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ให้มันตั้งใจร่ำเรียนหนังสือหน่อย อย่าให้มันเกเรนัก จนป่านนี้แล้วหนังสือยังอ่านไม่ออกสักตัว เกิดมาหน้าตาก็อัปลักษณ์อยู่แล้ว แถมยังโง่ ขืนใช้ให้ไปไหนมาไหนกับฉันก็รังแต่จะขายหน้าเขาเปล่าๆ ฉันชักจะเริ่มสงสัยเสียแล้วสิ ว่าลูกชายคนนี้มันเป็นลูกของฉันหรือเปล่า ไอ้บ่าวหนุ่มนั่นเสียอีกที่ทำงานได้ดังใจทุกอย่าง อีกทั้งยังเฉลียวฉลาด ข้าละอยากได้มันมาเป็นลูกข้าเสียจริงๆ
ภรรยาเอกเถียงไม่ออกได้แต่เก็บคำพูดกับความอัดอั้นเอาไว้ด้วยใจที่หวาดหวั่นว่าความลับที่แสนระยำอัปรีที่ตนก่อไว้จะถูกเปิดเผย และเศรษฐีก็ได้ตามบุตรชายของภรรยาน้อยกลับมาทำงานเป็นบ่าวรับใช้คนสนิทของเศรษฐีเช่นเดิม วันหนึ่ง บุตรชายของภรรยารองผู้ซึ่งเป็นใบ้พูดไม่ได้ ได้ใช้ให้บุตรชายของภรรยาน้อยไปหยิบของให้ แต่เขาแปลภาษามือไม่ออกจึงไม่รู้ว่าจะต้องหยิบอะไร ทำให้หยิบผิดหยิบถูก ไม่ได้ดั่งใจคุณหนูใบ้สักที คุณหนูใบ้บุตรชายของภรรยารองก็ได้ขว้างข้าวของใส่บุตรชายของภรรยาน้อย แต่เขาก็ทนไม่โต้ตอบ เพราะเขารู้ว่าคุณหนูคนนี้เป็นใบ้ แต่พอคุณหนูใบ้คว้าไม้ได้ ก็ไล่ทุบตีบุตรชายของภรรยาน้อย บุตรชายของภรรยาน้อยจำเป็นต้องป้องกันตัว โดยการใช้มือปัดไม้ในมือของคุณหนูใบ้ จนไม้นั้นย้อนกลับไปตีหัวคุณหนูใบ้จนเลือดอาบ ภรรยาลองเห็นดังนั้นจึงโกรธมาก สั่งให้บ่าวไพร่จับตัวบุตรชายของภรรยาน้อยมาเฆี่ยนตี และไล่เขาออกจากบ้านไป โดยที่เศรษฐีผู้เป็นสามีไม่รู้ เพราะนางก็ไม่ถูกชะตากับบ่าวหนุ่มน้อยผู้นี้มานานแล้ว เมื่อเศรษฐีกลับมาก็ได้ต่อว่าภรรยารอง
เหตุใดน้องทำเช่นนี้ น้องก็รู้ว่าไอ้บ่าวหนุ่มคนนั้นมันเป็นบ่าวคนสนิทของพี่ น้องไล่มันไปเช่นนี้ น้องจะให้พี่เรียกใช้ใคร
มันทำร้ายลูกของเรานะเจ้าคะ ท่านพี่
ทำร้ายที่ไหนกัน ใครๆเขาก็เห็นว่าที่เขาทำลงไปก็เพราะเขาป้องกันตัว ไม่รู้ล่ะ พี่จะให้คนไปตามมันกลับมา
บ่าวไพร่คนอื่นก็มี ท่านพี่ก็เรียกใช้คนอื่นสิเจ้าคะ แล้วอีกอย่างท่านพี่ก็มีลูกชายที่เกิดจากน้อง เหตุใดท่านพี่ไม่ใช้สอยลูกชายของเราให้ติดตามท่านพี่ล่ะเจ้าคะ
แล้วหล่อนคิดว่าไอ้ลูกชายบ้าใบ้ของหล่อนมันจะมีปัญญาทำอะไรได้อย่างนั้นหรือ พูดก็ไม่ได้ ฟังใครก็ไม่ออก คืนพาไปไหนตอนไหนก็มีแต่จะอายเขาเปล่าๆ ไอ้บ่าวหนุ่มคนนั้นเสียอีก ที่พามันไปไหนต่อไหนมันก็ช่วยฉันได้ทุกอย่าง อีกทั้งยังเฉลียวฉลาด ฉันยังคิดเลยนะ ว่าทำไมมันถึงได้ไม่มาเกิดเป็นลูกของข้า บางทีฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะ ว่าตัวฉันก็ไม่ได้บ้าใบ้หูหนวก แล้วทำไมลูกชายของฉันเกิดมาถึงได้กลายเป็นใบ้ได้
ภรรยารองเถียงไม่ออก ได้แต่เก็บคำพูดกับความอัดอั้นเอาไว้ด้วยใจที่หวาดหวั่นว่าความลับที่แสนระยำอัปรีที่ตนก่อไว้จะถูกเปิดเผย การถูกขับไล่ออกจากบ้านไปครั้งที่สองนี้เป็นการทำให้บุตรชายของภรรยาน้อยไม่ยอมกลับไปทำงานเป็นบ่าวของเศรษฐีอีกเลย ถึงแม้ว่าเศรษฐีจะใช้ให้บ่าวไพร่มาตามสักกี่คน พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้เป็นเงินค่าแรงจำนวนมากๆ เขาก็ไม่ไป จนเศรษฐีต้องมาตามด้วยตนเอง และเศรษฐีก็ได้มาพบกับภรรยาน้อยและลูกชายของนาง เศรษฐีจึงได้รู้ว่าหนุ่มน้อยคนนี้คือลูกชายของเขา ภรรยาน้อยได้บอกความจริงกับเศรษฐีไปว่าที่นางต้องหนีออกจากบ้านมาพร้อมกับลูกในท้อง ก็เพราะว่านางทนถูกภรรยาเอกและภรรยารองข่มเหงรังแกไม่ไหว เพราะนางทั้งสองไม่อยากให้ตนตั้งครรภ์และคลอดลูกชาย เหตุที่นางทั้งสองต้องทำเช่นนั้น เพราะพวกนางหวังที่จะได้เป็นนายหญิง ครอบครองสมบัติแทนท่านพี่ และตนก็ไม่อยากให้ลูกได้รับอันตราย นางจึงหนีออกมาอยู่กับพ่อแม่ มิได้หนีตามชายชู้ อย่างที่ภรรยาเอกและภรรยารองกล่าวหา
เหตุใดเจ้าจึงไม่บอกข้าเสียตั้งแต่ทีแรก
เศรษฐีถามภรรยาน้อย ดิฉันเกรงว่าลูกของดิฉันจะเป็นอันตราย เพราะดิฉันรู้ความลับของภรรยาเอกและภรรยารองของท่าน หากดิฉันนำความลับของภรรยาทั้งสองของท่านมาเปิดเผย นายปานดำและนายใบ้บ่าวของท่านก็จะตามเอาชีวิตดิฉันกับลูก
แล้วนายปานดำกับนายใบ้มันเกี่ยวอะไรด้วย
ภรรยาน้อยจึงเล่าความจริงทั้งหมดถึงความต่ำช้าระยำอัปรีที่ภรรยาเอกและภรรยารองได้ทำลงไปทั้งหมดให้เศรษฐีได้ฟัง จากที่เคยระแคะระคายใจอยู่แล้วว่าเหตุใดลูกชายที่เกิดกับภรรยาทั้งสองจึงไม่เหมือนตนเลย แต่กลับมีหน้าตาอัปลักษณ์และเป็นใบ้เหมือนบ่าวชายในเรือน เศรษฐีรู้ดังนั้นจึงโกรธมาก จับภรรยาทั้งสองพร้อมกับบ่าวไพร่ชายชู้ที่นางไปสมสู่จนมีลูกให้ทางการไปตัดสินประหารชีวิต ส่วนลูกชายของภรรยาทั้งสองนั้นก็ไล่ให้ไปอยู่วัด เพราะเศรษฐีเห็นควรแล้วว่า เป็นลูกที่เกิดจากชายชู้ไม่ควรต้องได้รับความเมตตาใดๆ ยกเว้นบุตรสาวคนโตที่เกิดกับภรรยาเอก เศรษฐียังเมตตาเพราะเป็นลูก แต่ถึงกระนั้นก็ไม่วายถูกรังเกียจ เพราะมีแม่ที่ประพฤติผิดคิดชั่ว ไม่นานต่อมาบุตรสาวของเศรษฐีอันเกิดจากภรรยาเอกก็ได้แต่งงานออกเรือนไปกับพ่อค้า และนางก็ไม่กลับมาที่เรือนนี้อีกเลย เมื่อทุกอย่างจบลงผู้เป็นภรรยาน้อยผู้ที่ซื่อสัตย์ได้กลับเข้ามาเป็นนายหญิง และครอบครองทรัพย์สมบัติแทนเศรษฐี และจะต้องส่งมอบให้กับผู้เป็นลูกชาย ซึ่งเป็นลูกชายของเศรษฐีที่ถูกต้องโดยแท้จริง บุตรชายของภรรยาน้อยได้เห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการมีภรรยาหลายคนจนทำให้เกิดปัญหา เมื่อเขามีครอบครัวเขาก็เลือกที่จะมีภรรยาเพียงคนเดียว มีลูกเขาก็แบ่งสมบัติให้ลูกอย่างเท่ากันด้วยความชัดเจนและโปร่งใส เมื่อทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ชีวิตครอบครัวของเศรษฐีก็ได้กลับมาเป็นสุขอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใดที่มีเรื่องทรัพย์สมบัติหรือของมีค่ามาเกี่ยวข้อง จะต้องกระทำให้ชัดเจนและโปร่งใส หากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ได้